อยู่ในออร์เคสตราแล้วเพลงมันเกินเต้นยังไง
เพลงมันมัน
มีเรื่องมีเรื่อง
ตอนแรกผมนึกว่าผมหูฝาด
เราเหมือนเคยเที่ยวไทยค่ะตอนเนี้ย
เรากำลังจะไปที่ออร์เคสตราของ Sword Art Online แล้ววันนี้เราจะไปเจอแก๊งเทพด้วยไปเจอสาวๆ เป็นแบบ unit เล็กๆ ไม่ได้ครบกลุ่ม วันนี้เจอนาน่าด้วยหลังจากที่ไม่ได้เจอน้องน่าจะประมาณแบบปีหนึ่งแล้ว ตั้งแต่วันเกิดของน้องปีที่แล้ว คือทรงผมอะเปลี่ยนไปประมาณสี่ทรงแล้ว ก็นั่นแหละเดี๋ยวไปเจอกันที่งาน ถึงแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวแวะซื้อกาแฟดื่มก่อน เพราะว่าง่วงมากตอนนี้ไม่ไหว
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมมาอยู่ในช่องของ SIRIKUN นะครับ จริงๆผมชื่อจาวนะครับ เรียนอยู่ที่มหิดลนะครับ ได้มาซื้อกาแฟที่นี่ในวันสุดท้ายของการเรียน มาซื้อนี่เลยครับคาราเมลคาปูชิโน่นะครับ
อืม อันนี้ด้วยเมนูนี้เลย
เมนูนี้เลยครับ ทุกครั้งที่เราสั่งสตาร์บัคทุกคนจะถามว่าชื่ออะไรเขาบอกว่าจาว จออาวอแหวน จาว แก้วมาส่งเสร็จผมปุ๊บพนักงานเรียกผมว่า คุณจามคะ ตอนแรกผมนึกว่าผมหูฝาดเดินเข้าไป แล้วก็พลิกแก้วดู
เออ
เป็นจอจานสระอามอมา
<laughs> แม่งดูป่วยอะ
อ่านเรารู้สึกไม่สบาย
<laughs>
รู้สึกแบบต้องการยา
คือมาแล้วนางตัวดีตัวแสบ
มีเนกุไซมีเนกุไซ
ดูมันมา
มีเรื่องมีเรื่อง
เฮ้ยสำรวมสำรวมอยู่ในไอ้นี่มหาลัย
มันอัดไว้อยู่นะรู้ป่ะ จินนี่เป็นคนดี ทุกคนเป็นคนดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราเหมือนเคยเที่ยวไทยค่ะตอนเนี้ย อะไรก่อน
คือทำไมทุกคนนัดกันธีมดำเหรอ หรืออะไรอะงง
ไม่ เพราะว่าจินนี่อ่ะมันบีบกูมาว่า <laughs> ตีมอวกาศอะพี่ ซึ่ง
อวกาศแล้วทีนี้ตก
อะไรคืออวกาศวะ
เออเกริ่นก่อนวันนี้ วันนี้เรามาดูอะไรกันคะ
วันนี้เรามาดู SAO ค่ะใช่จ้า
ที่มหิดลกันนะคะ แล้วเราตอนนี้เรากำลังมาเดินเล่นที่คณะอยู่
ตอนนี้ตื่นเต้นมาก เป็นครั้งแรกที่ได้ฟังออเคสตราค่ะ ก็เลยแต่งตัวเป็นข้าราชการมานิดนึง เฮ้ย
เดี๋ยวเราก็จะเดินเล่นเพื่อรอเวลาดู
อันนี้อะไรอ่ะ
ตอนบ่ายสาม
ร้านเสื้อเลยเหรอ
อ่ะยังไงคะ พาพาทัวร์หน่อยค่ะ เด็กดุริยางค์อ่ะ
ก็ตรงนี้เขาจะเรียกว่า
เออ
โซนเรือนไทยครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอย่างนั้นไหม
ว้าย
แต่ว่าเราเป็นเด็กที่นี่เราจะเรียกอย่างนั้น
<laughs>
คือมันก็จะเป็น feel แบบว่ามันมีขายของแล้วก็มี
อ่ะเออ เออเออเออ สนใจสนใจเออ
มีร้านจักรยานมีร้าน
อืม
แล้วเขาให้มานอนในนี้
อืม
ลองไหม
ทำกิจกรรมกลางคืน
น่าจินนี่ดูไม่เชื่อ
เริ่มเหมือน vlog จริงๆละอาคารเนี้ยมีประวัตินะ
อาคารนี้เหมือน
ยังไงเล่า
อ่ะ
ไม่ไม่รู้
<laughs> อาคารนี้มีประวัติยังไง
ไม่เล่า
วันนี้ไม่เล่นเพราะว่าสำรวม
ไม่บอกหมก หนูจะมาอยู่ที่นี่เหรอลูก
น้องมีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถมาติดต่อที่ห้องนี้ได้เลย
แล้วเขาเลิกดึกกันไหมน่ะ
เออ
เขาเลิกดึกกันไหม
จริงๆตึกปิดประมาณสองทุ่มครับ แต่ว่าปกตินักเรียนก็จะอยู่ถึงประมาณทุ่มหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็จะเริ่มไล่แล้ว
ว้ายกลับดึกมาก กลับหกโมงได้ไหมไปขออาจารย์ได้ไหม
โอ้โหแม่เด็กยุคนี้เขาไม่นี่กันแล้ว มีเพื่อนไม่เป็นไรหรอก
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกแม่ว่ามันไม่ได้
อืม
เคอร์ฟิวบ้านเรามันหกโมงเย็น
มาแล้ว ลูกสาวคนเล็กกับแม่แม่ภูมิใจไหมคะ
ฉันเป็นลูกสาวคนเล็ก
กู้ขาว
เอาใหม่เอาใหม่ ฉันเป็นลูกสาวคนเล็ก
โหล
ฉันเป็นลูกสาวคนโต ฉันเป็นเหลน
เย้ได้บัตรแล้วได้บัตรแล้วไปวีนมาแล้วนะว่าให้นั่งด้วยกันอะตอนแรกเขาบอกว่าจินนี่พี่เมย์ได้นั่งคนเดียวค่ะพูดจริงอะเนี่ย
อาจจะ วี ไอ พี อะไรอย่างเงี้ยไง อยู่คนเดียวอาจจะอยากให้ privacy
โอเคนั้นเดี๋ยวบอกเลยว่าเอาเหมือนเดิม ไปไหนอะไปไหนกันอะ
อยู่ไม่เตตาตากู
คิดว่าวันนี้สนุกไหมคะ
คิดว่าอาจจะเฉยๆนะคะ
เฮ้ยเพราะว่าปกติที่บ้านก็ฟังอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
คือที่บ้าน
ก็ไม่เท่าไหร่ มีวงอยู่แล้วเหรอ
มีให้เล่นทุกตอนกินข้าวเย็นทุกวัน
ทุกวันเหรอ อ๋อ อุ๊ยอันนี้ของขายค่ะโซเอาแล้ว
แล้วจอมพอบอกว่าฟังออเคสตราห้ามเต้นหรอ
เต้นได้
อ๋อเหรออย่างเงี้ยนะ
ใช่
อย่างเงี้ย
อ่ะมันเต้นกันได้อ่ะ
อ่ะสมมตินั่งนั่งอยู่
ถ้าสมมติอยู่ในออร์เคสตราแล้วเพลงมันเกินเต้นยังไง
เพลงมันมัน
อ่ะ เต้นได้แค่นี้เหรอ
เออ
โอ้ยโหเต้นเบามาก
ไม่ต้องบอกมันมา พูดมากค่ะผู้รู้ค่ะที่บ้านเขาก็มีค่ะ
เอ๋รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
รู้สึกกระชุ่มกระชวยมากเลยค่ะ รู้สึกติดแกรม
โอ้ดาราเจอดารา
เย้ ดาราเลยวะ
พอตอนที่จะเล่นจริงมันไม่สามารถที่จะแบบว่าถ่ายให้ทุกคนดูได้ พักเบรกยี่สิบนาทีครับผม
ก็กินไปเลยโซ
สนใจไส้กรอกปะ
เสียใจด้วย
พูดกับใครอะ
เสียใจ เอ้า Socialcam ไม่มีอะไรมาก ทางเขามีแค่เนี้ยเขาไม่เดินนะคะสี่คนอะแนวระนาบขนาดเนี้ยเนาะไม่มีใครเคยทำเนาะ คิดว่าตัวเล็กกันมากเลยมั้ง ก็ใครตกก็แพ้อะอะอะ
ถูก
ถ้าเหมือนตัวเองสองขวบอะแต่ไม่ใช่
คือฉันยังเด็กอยู่
จ้า
คือส่วนตัวสิริคงไม่ได้ดู Sword Art Online ไงคือดูไปภาคหนึ่งแล้วก็รู้สึกไม่ได้อินมากขนาดนั้น โดยรวมก็คือชอบสนุกถ้าเกิดใครเป็นแฟนแบบ Sword Art Online เงี้ยคิดว่าจะต้องแบบฟินจะต้องชอบมันมากแน่ๆ งานเพิ่งจบสักพักหนึ่งถ่ายรูปเล่นกันแล้วเดี๋ยวจะไปกินข้าวกับเพื่อนๆต่อ ก็นั่นแหละค่ะ เจอกันที่สิริคุงเล่มหน้า บ๊ายบาย